ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
ขอต้อนรับนะครับพี่จิ๋มปนัดดาและคุณมิ้
สวัสดีค่
นสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ะ
วันนี้เราขอบอกเลยว่าบางคนในห้องส่งเราจะได้มีโอกาสทดลองใช้เคลลี่หลังจากที่คราวที่แล้วมาเนี่ยแต่ก่อนจะใช้กันเนี่ยเราเกริ่นกันนิดนึงดีไหมฮะ
สวัสดีค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ดีค่ะ
ค่ะ
มีเวลาสัก2 นาทีในการเกริ่นก่อนสำหรับใครที่ไม่รู้จักเคลลี่เลย
ได้
ใช่ใช่ใช่
คือวันนี้มิ้นมาในตัวแทนของคนอายุ 40 นะคะ
ครับ
คนที่อายุ 40 แล้วแบบว่าหน้าแบบว่าไม่เต่งไม่ตึงไม่แบบว่าไม่สวยอ่ะ
เมื่อกี้คนข้างหลังบอกเฮ้ย40แล้วเหรอ
40 ค่ะ อายุ 40 แล้ว คือใครหรือว่าคุณผู้ชมก็ตามนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยมีริ้วรอยที่หางตาเส้นหน้าผากหรือว่าร่องแก้มร่องน้ำหมากแล้ว
อือฮึ
ครับ
หน้าไม่เต่งตึง มิ้นขอเป็นตัวแทนของคนที่อายุจะ 40 แล้วกันใช้ผลิตภัณฑ์เคลลี่แล้วเนี่ยหน้าตาของเราเนี่ยก็จะดูสดใสขึ้นส่วนคุณแม่จิ๋มเป็นตัวแทนของผู้หญิงวัย
ครับ ครับ แม่จิ๋ม
60 ใช่ไหมคะ
ใช่ก็อย่างที่บอกอย่างที่คุณวู้ดดี้ทราบ
ค่ะ
พี่จิ๋มมารายการเพราะว่าพี่จิ๋มใช้เองอะค่ะแล้วดีแล้วพี่จิ๋มพอใจในเคลลี่เซรั่มก็เลยอยาก
ครับ ครับ
ใช่
จะมาบอกให้รู้ทั่วๆกันว่า
ค่ะ
ใช้แล้วดีจริงๆก่อนหน้านี้มันลึกอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันทั้งตีนกาทั้งหน้าผากทั้งตรงเนี้ยค่ะ
ใช่ อืม
มันลึกมากแล้วพี่ก็กลัวการศัลย
ค่ะ
ครับ
กรรมการ
ค่ะ
กลัวทำแล้วไม่สวยเสียตังค์
อ
ค่ะ
ฟรี
ืม
ค่ะ
ก็มาได้เซรั่มตัวนี้ลูกไอซ์เขาบอกว่าทำมาจากแมงกะพรุนเราก็เอ๊ะแล้วแมงกะพรุนที่ไหนล่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็หาหาเนี่ย ไม่เจอเพราะมันแพงมากอยู่ที่เมกอยู่ที่
ครับ
อืม
เมืองนอกอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ในที่สุดก็มารู้จัก ช่างแต่งหน้าช่าง
นี่
ครับ
แต่งหน้าเขาทาให้ก็เลยพอใจแล้วก็ดีใจก็ถามเขาว่า
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนจะทาถามเขาว่า
อืม
เฮ้ย ปลอดภัยแน่นะ
อ่า
มีออย.ไหม
อืม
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 มี
ค่ะ
ครับ
เราก็เลยให้ทาพอทาเสร็จสักพักหนึ่งอะ
คือมีครบ
ค่ะ
แม่ก็มาดูกระจกแล้วแม่พอใจเหลือเกิน
ครับ
อืม
ในสิ่งที่ตั้งแต่นั้นก็ใช้มาตลอดจน
ค่ะ
ค่ะ
กระทั่งลึกๆนี่หายไปหายไปเหลือน้อยๆก็
ค่ะ
มันตื้นขึ้นใช่
ใช
ตื้นขึ้นก่ระชับไปเลย
ไหมคะ
ค่ะ
ลูกกระชับ
ค่ะ
ค่ะ
มันรู้สึกให้พี่พอใจมากในสิ่งที่เป็น
ค่ะ
อันนี้ตอนนี้ไมโครโฟนหลุดรู้สึกว่าทีมงาน
เออ
หลุดเหรอโอเค
จะแจ้งมาใช่ใช่
เออแต่ว่ายัง
รู้สึกว่าวันนี้จะมีการให้คนดูในห้องส่งทดลองด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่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 เดี๋ยวรอครู่เดียวเดี๋ยวได้ลองใช้กันนะคะคือ
ยังไงฮะยังไง standby คุณวันคุณโซ้ยคุณแสง
ใช่ ใช่
แต่ว่า
standby นะครับ
แต่ถามคุณมิ้นก่อนดีกว่าว่าอยากรู้ว่าส่วนผสมนี่มีอะไรบ้าง
อ่าจ๋า
อือฮึ
ได้เลยค่ะ คือต้องบอกว่าตัวเคลลี่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพี่ในวงการดารานักแสดงเนี่ยใช้กันเยอะมากนะคะ
ครับ
ซึ่งพี่ดารานักแสดงเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยมิ้นถ้าแกไปดูคลิปนี้แกจะเปลี่ยนใจจากการทำโบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหม
ใช
อืม
นะคะอ่ะลองดูไปพร้อมๆกันนะคะ
่
ว่าถ้าเกิดว่าใช้ตัวเคลลี่แล้วเนี่ยคุณจะได้อะไรจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้บ้างนะคะ
ครับ
เยอะ
ซึ่งคุณป้าท่านนี้เนี่ยอายุ 60 แล้วนะคะ ก็จะมีริ้วรอยที่หน้าผากนะคะ หางตาร่องแก้มร่องน้ำหมากพอเวลาแต้มเคลลี่ไปเสร็จปุ๊บทิ้งไว้เวลาแป๊บหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันนะคะ และนี่ก็คือสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้จากการใช้ผลิตภัณฑ์เคลลี่ ใครที่มีปัญหาริ้วรอยเดี๋ยวบอกโปรโมชั่นรอบแรกก่อน
ครับ
นะคะ กลัวว่าเดี๋ยวไม่ทันเหมือนคราวที่แล้ว
จ้ะ
ใช่
นะคะเคลลี่ตอนนี้ 1 กล่องนะคะ
โปรโมชั่นเยี่ยมมากเลยตอนนี้
มาในลักษณะแบบซองแบบนี้นะคะ คือใช้1ซองตอนเช้าแค่นั้นเอง 4,500 บาทนะคะ วันนี้เราแถมฟรีตัว night cream ไปอีก 1 กระปุกคู่นี้ปกติ 8,000 แต่ถ้าคุณโทรทัน
ครับ
69 สายแรกวันนี้นะคะ
อือฮึ
เราจะแถมฟรีเคลลี่ให้อีก 1 กล่องใหญ่แบบนี้เท่ากับคุณได้เคลลี่
โอ้
2 กล่องใหญ่แล้วก็ตัวมาสก์อีก 1 นะคะ ในราคาแค่ 2,990 บาทเท่านั้น
ค่ะ
ถูกมาก
รีบโทรมาก่อนตอนนี้ที่ 021263118 นะคะ
ว้าว
และ 022635998 และ 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นเดี๋ยวขออนุญาต
ใช่
สาธิตกับหน้าแม่จิ๋มก่อนแล้ว
นี่
ใช่ใช่
เดี๋ยวคุณผู้ชมได้ลองใช้พร้อมกันนะคะ วิธีการใช้นะคะ
เนี่ย
เราจะฉีกซองแบบนี้แล้วก็ใช้นิ้วนางหรือนิ้วกลางนิ้วที่คุณถนัดเนี่ยนะคะ
จ้ะ
แต้มไปที่ริ้วรอยที่คุณเป็น
อ่ะข้างนี้นะ
ที่เป็นร่องอะเนาะ
นะคะใช่อย่างแม่จิ๋มเนี่ยแกจะมีที่หางตานะคะ
ใช่
ใต้ตาแล้วก็ร่องน้ำหมากเส้นหน้าผาก
มี อือหือ
ร่องน้ำหมากซึ่งแม่ติ๋มไม่ได้ทำมา
เยอะ
เขาเรียกร่องน้ำหมากลูก
เอาก็เลยหรอกค่ะแม่
นี่นะคะ
แม่ หายไปแล้วรู้ไหมเพราะเครี่นี่แหละ
ขออนุญาตนะคะแม่
นี่
ใช่ใช่นะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมทำแบบนี้ไปพร้อม ๆ กันนะคะ แล้วก็แต้ม ระหว่างนี้เดี๋ยวมิ้นขออนุญาตนะคะแจกให้คุณผู้ชมในสตูดิโอของเราได้
ครับ
ใช่
ใช้
แจกให้ทุกคนแล้วดิ
โอ้ดีดีดี
นะคะลองได้ใช้กันดูนะคะ
มาในวันนี้รับอย่างเดียว
แต่เดี๋ยว
แจกต่อ
เลยนะฮะ
วันนี้เราจะมีคุณวันคุณสร้อยนะฮะคุณแสง
ให้นิดนึงนะคะขอบคุณนะคะ แจกต่อให้เลยค่ะ
ที่เราจะได้มีโอกาส
ค่ะ
คุณโสย
แจกต่อให้นิดนึงนะคะ
มาทดลองกับเราคุณโสยป่ะฮะ
คุณโสย
ใช่
ค่ะ
คุณโสยอยู่ไหนครับ
ค่ะ แจกต่อ
มาเลยครับคุณโสยครับคุณวันอยู่ไหนครับคุณวัน
จ้ะแจกต่อให้หน่อยค่ะ จ้ะ
คุณวัน
แล้วก็คุณคุณวันอยู่นี่อ่ะ
โอเค ค่ะ
วันอยู่ไหนฮะคุณวันมาเลยครับ
คุณวาน
คุณวันครับ
มาเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
มาเลยฮะ คุณแสงครับ
ค่ะ
มาเลยฮะ
นี่นะคะ
แถวหน้าเลย
อ๋อเยี่ยมเลยอย่างนี้
ขออนุญาตยืนด้านนี้เลย
สาวสวย
ยังไงฮะยังไงเอาเลยฮะ
นี่ อันนี้คือพี่ๆที่อยากจะทดลองนะคะ
ครับ
เดี๋ยวมิ้นจะขออนุญาตสาธิตที่หน้าให้ดูเลยละกันนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตเป็นข้างไหนดีคะ
จ้ะ
อยากให้สาธิตข้างไหนเราจะสาธิตครึ่งหน้าเองนะ
อยากช่วยด้วยอ่ะ
ขวาขวาขวา
มาเช้าทานวันนี้นะได้ผลนะฮะ
โอเค
เห็นไหมคะ
อ๋อนี่แอบทามาแล้ว ตายแล้วแสดงว่าใช้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ดีค่ะ ใช้แล้วจะรักเลยเคลลี่เซรั่มเนี่ย
รบกวนคุณมิ้นนะฮะ
จ้ะ
โอ้จีบไม่อ่อนกู
ค่ะ
ครับ
นัด
ช่วยป้ายผมสักนิดนึงครับผมโอ้
โอ้ ย
ขอบพระคุณครับ
ของตั๊ก
ป้ายด้วยปากหรือป้ายด้วยแก้มหรือป้ายด้วยนิ้วดีคะ
เอ้ยเขามีภรรยาละ
แล้วถ้าคุณจะเลือกครับผม
อ๋อเหรอคะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะ
โอ้ยตา
มันต้องป้าย
อ๋อต้องใกล้ๆด้วยมั้ยหรือเปล่าคะ
มันป้าย
โอ้โห
ช่วงที่มันมีรอยริ้วรอยต่างๆ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ไหมฮะน้ำหมากน้ำอะไร
ใช่ ใช่ค่ะ ช่วงหางตานะคะ ใต้ตาร่องแก้มร่องน้ำหมากตรงนี้แล้วเดี๋ยวทิ้งไว้แป๊บเดียวนะคะทิ้งไว้แป๊บ
ครับครับ
แล้วนี่ได้ยังฮะนี่ได้ยังฮะ
เดียว ส่วนคุณพี่ท่านต่อมานะคะ เดี๋ยว
เป็น
ใช่เราถ่าย
เราสาธิตทาให้
มงคลเป็นมงคล
อันมา
ครับ
นะคะ
ให้จิมช่วย
คุณยาย
ซึ่งตรง
ทา
ตรงไหนครับฝั่งไหนฮะ
ช่วยทา
ข้างไหนข้างนี้นี่
ดีดีข้างไหนข้างนี้
ใช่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 
นี่คือคุณวันใช่ไหมคะ
ช่วยทานะคะ
ใช่นะคะ คุณวันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะสาธิตทาให้ดูด้วยนะคะระหว่างรอนี้นะคะ
เดี๋ยวมันไม่ไปหมดแล้วเนี่ย
เราจะขออนุญาตพูดถึงสารสกัดด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์เคลลี่ของเราเนี่ยขายดีมากถล่มทลายโดยเฉพาะมารายการนี้
ครับ ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างที่เรากำลังรอผลหรือว่าเรากำลังทาอยู่นั้นนะคะ สารสกัดที่ใช้หลักๆ เลยก็คือสารสกัดจากแมงกะพรุนนั่นเองนะคะ
คือ ครับ
เย็นค่ะครีมเขาจะเย็น
ซึ่งแมงกะพรุนของเราเนี่ยนะคะก็คือตัวแมงกะพรุนเนี่ยเขาจะโอบอุ้มน้ำโอบอุ้มคอลลาเจนอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วซึ่งตัวคอลลาเจนเนี่ยนะคะ
ครับ
คือถ้าเรามีที่หน้าเนี่ยหน้าเราก็จะไม่เกิดริ้วรอยง่าย หรือว่ามันจะสามารถทำให้
ครับ
เหมาะกับคนทุกวัยเลยนะคะเด็กกว่านี้ก็
ริ้วรอยของเราเนี่ยนะคะ ใช่
มันมีปลาดาวด้วยไม่ใช่เหรอครับ
ทำได้
ใช่ตัวปลาดาวก็คืออีกหนึ่งตัวนะทาข้างไหนดีคะ
ครับ
นี่
โอเค
วู้ดดี้ขออนุญาตพูดถึงโปรโมชั่นหน่อยดีกว่า
นะคะ ใช่
เพราะคราวที่แล้วพูดไม่ทันเลยนะครับคุณ
ใช่
ใช
ผู้ชม่ เคลลี่เซรั่มปกติราคา 4,500 บาทเนี่ยนะฮะเรามีเคลลี่ครีมปกติเนี่ย 3,500 บาทนะครับรวมแล้วก็ประมาณ 8,000 ถูกไหมฮะ
รอแป๊บนึงนะคะใช่ค่ะ
ใช่
ทั้งหมดเนี่ยทั้งเซรั่มและครีมเนี่ยลดเหลือ
อืม
2,990 บาท
เท่านั้นค่ะ
ถูกเหลือเกิน
2,990 บาท มี2หมายเลข 02 126 3118 และ
ค่ะ
022635998 ย้ำอีกครั้งหนึ่งดีกว่า
ค่ะ ย้ำโปรโมชั่นเลยนะคะวันนี้ใครที่โทรมา
ครับ
2 หมายเลขนี้ขอให้ทันนะคะ อย่างที่พี่วู้ดดี้บอกไป 02 นะคะ 1263118 และ
เราต้องใช้แล้วล่ะ
022635998 วันนี้คุณจะได้เคลลี่เซรั่มไปเลยนะคะ 2 กล่องใหญ่แบบนี้ แล้วก็ได้นะคะ
ครับ
ตัว night cream ไปแบบนี้ ดูหน้าแม่จิ๋มนิดนึงดีกว่านะ
ใช่
ผลลัพธ์มาแล้วครับ
คะฝั่งนี้ นี่นะคะคุณผู้ชมสังเกต 2 ข้างค่ะนะคะ ตัวบริเวณเส้นบริเวณตรงนี้เนี่ยเห็นไหมคะว่ามีรู้สึกได้เลยว่าตรงบริเวณนี้มันจะแบบว่าตื้นขึ้นบริเวณฝั่งนี้มันก็จะยกกระชับขึ้น
ตื้นฟูขึ้นมา
ใต้ตาหางตาร่องแก้มร่องน้ำหมากแล้วก็บริเวณกรอบหน้าใช้เป็นประจำแล้วคุณก็จะ
ครับ
ใช่
เห็นอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นด้วย
ฝั่งนี้แล้วครับฝั่งนี้แหละฮะ
ตื้นขึ้นทันทีด้วยนะใช้เองนะคะใช้เองแล้วก็มาบอกต่อ
ทางด้านฝั่งนี้นี่
นี่ฮะ
เพราะว่ามันสิ่งที่ดีที่สุด
เห็นไหมคะความ
เห็นไหมอุ้ยตายแล้ว
นี่ค่ะ สิ
หายไปเลยนั่นน่ะ
นี่
อุ้ยกระชับมากกระชับไหมคะพี่
เห็นไหมคะ นี่
กระชับนะ
คุณพี่ทันต่อมาเห็นไหม
กระชับไหมคะ
ดีมากค่ะ
คะ คุณพี่ชอบไหม
เนี่ยพี่คนนั้นน่ะกระชับ
ชอบมาก
ชอบมากเลยเห็นไหมคะ
มากเลยมานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่
ขอย้ำอีกครั้งโทรไปที่เบอร์นี้หยิบมือถือมาแคปหน้าจอด่วนครับจะได้โทรทัน
ค่ะ ค่ะ
021263118 และ 022635998 ปกติรวมแล้ว
ค่ะ
8,000 เหลือแค่ 2,990 โทรเดี๋ยวนี้เลย
ใช่แล้ว ใช่แล
ถูก้มาก
ว
ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการกับเรา
ขอบคุณค่ะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย